สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาเก็บบักสลีครับ เอาบักสลีไปต้มนะครับ คุณแม่ยกบักสลีขึ้นหน่อย หน่วยตึงๆเลย อ้าว อาศัยคุอาศัยคุ <laughs> โอ้ย พี่ดีมจะได้กินต้มบักสลีแล้ว โอ้ยวิวสวยจังเลยคุณแม่ งามเหมือนดอกทานตะวันเลยคุณแม่นะ บ้านพึงลึง <laughs> ขอบคุณจากใจนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับทำยังไง
สวัสดีครับทำยังไง เก่งจังเลย โอ้ยดอกไม้งาม คุณแม่ได้กี่หน่วยแล้วคุณแม่
นี่ ลุงดิมครับอันนี้
อันมันกินอ่อนๆเนี่ยมันจังหวาน หน่อยนะ อันนี้นะ MD Channel ปลูกเองนะครับท่านผู้ชมอุ้ยจะกินแล้ว <laughs> ยังไม่ต้มครับคุณลูก นี่มันก็งามจำนี้แหละว่าภูมิใจจังเลย
หน่วยงาม
อ่ะโชว์บักสลีหน่อย
อันนี้สงสัยตอนเจ็บแก้วนี่ฮะ
<laughs> บาดแผลที่ลึก <laughs> ลึกสุดใจ <laughs> โอ้ของพี่ไอซ์นี่สวยจังเลย หน่วยเรียงกันเลย จะเอาบักสลีต้มสู่กิน มากินแบบนี้พี่น้องเนาะเอาน้ำสะอาดต้มมักสลีเนาะเอาฝอยเพิ่นใส่พร้อม บ่ได้ใส่เกลือได้นี่โมมักเค็ม ต้มมักสลีแล้วก็เอาฝอยเพิ่นใส่ จะเป็นน้ำสิเนาะอันต้องเอาน้ำสะอาดต้มถ้าเราสิกินต้มมักสลี ไม่ถึงกับร้อนนั่นค่อนข้างร้อนจะมีแห้งลวกคอลวกปากเนาะ กินฮ้อนๆก็มีแห้งพี่น้อง น้ำต้มบักสลีได้อันนี้ มีแห้ง มันคล้ายๆน้ำชาอันหนึ่งแต่ว่า ใครเคยเฮ็ดกินก็สิรู้อยู่หรอกเนาะ แช่เย็นก็ได้กินร้อนๆก็ได้ อยู่ผู้เดียว เมาะๆแม่ๆเลาะไปเลาะมาอยู่ในสวนนี่แหละ เอ็ดเวียงเมื่อยแล้วก็ ต้มมักสลีกินพี่น้อง เอาน้ำสะอาดต้ม แล้วก็เอาฝอยข้าวต้มด้วย น้ำต้มบักสลี ดื่มน้ำก่อน โอ้ มีแฮงเด้ กินอีกก่อน มักกินฮ้อนๆ ค่อยนะ ลวกคอมีแฮง กินมักสาลีก่อน <laughs>